อ่ะมาถึงข่าวบ้างดีกว่าอ่ะพอโดมได้ตำแหน่ง คนก็จะมองมีข่าวเมาส์นะว่า
ครับ
พ่อโดมแบบดราม่าก็คือมีข่าวว่าคุณพ่อป่วยนู่นเนี่ยทำให้ได้รับตำแหน่งได้เป็นแชมป์เพราะความสงสาร
อืม ครับ อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าคนจะคิดจะยังไงแต่ว่าถ้าสำหรับตัวผมแล้วอะครับผม ตลอดการแข่งขันหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผมรู้สึกว่าผมเอง
อืม
พยายามหลีกเลี่ยงประเด็นนี้มาตลอดคือการที่เอาแบบความสงสารอะไรเงี้ยครับแล้ว คือก็พอจะเดาได้ว่าน่าจะมีคนพูดถึงบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็เลยพยายามนึกแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเราเองมาถึงตรงนี้ได้เราก็ใช้ความพยายามของเราความตั้งใจเต็มที่ทุกอาทิตย์ผมเองก็ตั้งใจทำให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ไม่ ถ้าตัวผมเองนะครับผมไม่เคยเอาจุดตรงนี้มาเรียกร้องหรือว่าอยากจะขอคะแนนหรืออะไรต่างๆแต่ว่าผมพยายามทำมันให้เต็มที่ครับทำทุกโจทย์ ทุกเพลงให้มันเต็มที่ที่สุดเท่านั้นพออะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าคนจะคิดยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะน้องฮั่นก็มีข่าวเมาส์เหมือนกันว่าแต่งงานมีภรรยาแล้ว จริง
กี่คนบอกเข้าไป
กี่คนบอกไปพี่
กี่คน
กี่คน
คือ
ฉายาอะไรนะ
ผม
กี่คนพี่
ครับคือผมก็ไม่รู้นะครับว่ากี่คนครับแต่ว่า
กี่คน
หลังจากวันนั้นผมตอบไป200-300 คนแต่มีคนมาบอกผมว่าเป็นพันนะครับก็
โอ้อย่างฟิตอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าก็ขอบคุณครับก็ทุกคนเขาก็อยากเป็นภรรยาอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าคือผมเดินไปไหนก็จะมีแบบพี่ๆเขามาทักอะไรเงี้ย
เสนอตัวอย่าเป็นภรรยา
ไม่ใช่ครับเขาจะมาทักครับแล้วด้วยวันนั้นผมถ่าย MV อยู่ก็มีพี่คนหนึ่งเขาเดินเข้ามา โทษนะคะน้องพี่เป็นภรรยา ในพันทิปอะไรเงี้ยผมก็อ๋อครับพี่ผมก็พอรู้มาบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ตกใจแต่ก็อีกใจนึงก็ดีใจครับก็ เขาเรียกว่าไงผมก็ยังเด็กอยู่อะครับแล้วก็
ยังเด็กสินะ
เด็กอยู่สินะ
ยังเด็กสินะ
แกงส้มทารกสินะตอนนี้
ก็ยังเด็กอยู่ครับคุณครูเขาก็สอนแบบ
คุณครู
ครูเขาก็จะสอนทุกอย่างให้ถูกวิธีครับครูเขาบอกว่า ครูเขาสอนให้รักในความรู้แต่ทุกคนสอนให้รู้ในความรักครับ
เชื่อผมไหมครับว่าเขาเสี่ยวที่สุดครับ
สมแล้วที่ได้ฉายาว่าเสี่ยวที่สุด
อย่าให้พี่ผมตื่นครับผม
<laughs> อ่ะแกงส้มทำไมถึงชื่อแกงส้มเพราะมีคนอยากกินเยอะมากนะ
อ๋อแกงส้มใช่ไหมครับ
อืม
ก็คือจริงๆจริงๆชื่อนี้เป็นชื่อที่บางคนอาจจะมีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาเองหรือเปล่าให้มันดูแบบแปลกๆหรือเปล่าแต่จริงๆว่าชื่อนี้เป็นชื่อแต่เกิดเลยครับคือคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้เพราะว่าคุณพ่อเคยขายอาหาร
อืม
เหมือนว่าท่านก็เคยขายข้าวแกงมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยตั้งชื่อลูกเป็นอาหารหมดเลยครับก็มีพี่สาวชื่อข้าวสวยผมชื่อแกงส้มนะครับแล้วก็มีน้องชายชื่อขนมจีนครับก็
อืม อืม
จริงๆชื่อนี้เป็นชื่อจริงๆครับเชื่อนะครับเชื่อจริงชื่อจริงๆครับ
แล้วแบบว่าถ้าเกิดมีลูกตั้งไว้ในใจหรือยังว่าจะต้องเป็นอาหารเป็นขนมเป็นอะไรหรือเปล่า
หมายถึงถ้ามีลูกนะครับ
ถ้าเกิดว่าแกงส้มมีลูก
ขอหาแม่ก่อน
ขอถามแม่ก่อน
ก็
ขอหาแม่ก่อน
ต้องอันนี้ต้องดูว่าจะหาแม่ได้เมื่อไหร่ครับตอนนี้
หมายถึงว่าแม่ของลูก
ใช่ครับ
อ๋ออ่ะในที่นี้นี่ใครกลัวผีที่สุดใช่แคนไหม
อ๋อเปล่าครับเปล่า
เป้าครับเป้าครับ
เขาก็ไม่ได้กลัวครับเกรงใจ
อ๋อ
เกรงใจสินะ
เกรงใจทำไมแต่เกรงใจเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นหรือว่ายังไงคะ
ก็หมายถึงก็มันก็คงงั้นแหละมั้งครับก็คือ ที่จริงผมไม่เคยเจอครับผมไม่เคยเจอแต่ว่าก็
หืม
ชอบจินตนาการไปเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ชอบคิดไปเอง
ใช่ชอบคิดไปเองแล้ว
ทำไมเห็นหน้าใครเป็นพิเศษหรือเปล่าถึงได้จินตนาการ
อ้าวพี่โดม
เอ้า ไม่แล้วคือแบบว่าถ้าเกิดผมเริ่มคือถ้าเกิดมีคนเริ่มเอาความคิดมาใส่หัวอย่างเงี้ยฮะเรื่องผีอะไรเงี้ยผมจะชอบจินตนาการไปเองว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วมันจะชอบแบบคิดไปเองเวลามืดๆอะไรเงี้ย
นั่นไง
แล้วคืนนั้นจะนอนไม่หลับเพราะว่ากลัวอะไรเงี้ยครับ ใช่
อืม
แล้วโดมก็ชอบแบบแกล้งอย่างเงี้ยก่อนนอนแต่มันก็หลับไปแล้วอะไรเงี้ย
มันก็ไม่สนใจเราว่าเราจะตื่นหรือว่าจะอะไรยังไง
ใช่แล้วก็ตื่นมาเขาก็ไม่สนใจก็เซ็กซี่ของเขาไปเหมือนเดิม
เซ็กซี่สินะ
ให้พูดถึงสเปคของสาวๆดีกว่าว่าตั้งมีสเปคไหมผู้หญิงในอุดมคติเป็นยังไงต้องสูงขาวต้องสวยต้องนิสัยอะไรยังไงโดม
ก็จริงๆหน้าตาไม่ได้แบบกำหนดแต่ว่าคงเป็นเรื่องนิสัยมากกว่าครับ
อืม ค่ะ
ก็ชอบคนที่แบบไม่งอแงครับ อาจจะเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็น่าจะโอเคเหมือนกับว่าน่าจะคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ย
อืม
ฮะเอามาด้วยเหรอครับ
ครับ
เอามาด้วยเลย
อ่ะ อ่ะคุยกันรู้เรื่องเข้าใจ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะแกงส้ม
ครับก็ ไม่ค่อยได้มองว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับคือสุดท้ายก็ไม่ได้ดูสเปคที่ตรงคือเรื่องหน้าตาจริง
จะต้องเหมือนฮั่นไหมไม่ต้อง
อุ๊ย
ชมกับรอด
มันเล่นต่อ
ชมกับรอด
อันนี้เสี่ยวไปครับ คือจริงๆผมถ้าเอาแบบว่าเป็นความประทับใจแรกละกันถ้าได้เห็นผู้หญิงก็คือผมชอบผู้หญิงที่หมวยหมวยหน่อยครับแต่ว่าหมวยหมวยแต่ตาโตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม หมวยไม่ตีนะไม่ตี
ใช่หมวยไม่ตา
อ่ะ
ไม่ตีไม่ใช่ไม่ตีครับ
<laughs>
นั่นแหละครับก็
หมวยหมวย
แต่ว่าจริงๆแล้วดูที่นิสัยมากกว่าขอแค่คนที่รักผม24ชั่วโมงก็พอ
อ่า อ่ะ
อะไรอ่ะขายของอ่ะ
ท่านล่ะคะยังไงคะ
hard sell ไง
ครับก็ จริงๆแล้วของผมนี่ก็ เอาเป็นพูดว่าถ้าอยู่ด้วยกันนานๆนะครับก็ คงเป็นเรื่องของนิสัยมากกว่าครับที่ความเข้ากันได้ว่ามากน้อยแค่ไหนแล้วก็ เขาเข้าใจเรามากน้อยแค่ไหนมากกว่าเพราะว่าเรื่องอื่นเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้แค่แป๊บเดียว
อืมเอานิสัยเป็นหลัก
แต่ถ้าเป็น เรื่องนิสัยเนี่ยเราจะอยู่ด้วยกันอีกนานครับ
อ่ะสั้นๆแกงเอสแคร์เลยสั้นๆเวลาใกล้หมดแล้ว <laughs> เขาเร่งมา
ครับผม ก็ ชอบผู้หญิงหน้าตาไม่เกี่ยวครับ อยู่ที่ชอบความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับจบครับ
โอเคช่วยพี่ทำมาหากิน
อย่าให้เห็นว่า
เ
บ้าง
เป็นหลีสาวนะ
ขอบคุณมากๆเอาละค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจัดเต็มกับสี่หนุ่มมากๆเวลาของเราหมดลงแล้วจริงๆแล้วมีอีกเรื่องราวมากมายที่อยากจะสัมภาษณ์อยากจะถามนะแต่ว่าเวลาหมดแล้วจริงๆต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสี่หนุ่มเลยนะคะ
อออย่าให้เห็นนะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
น้องโดมน้องแกงส้มน้องฮาและน้องแทนค่ะตบมือเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์นะคะเวลา 11 โมงเป็นต้นไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะดิฉันและสี่หนุ่มค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวั
ะ
ับสวัสดีครับ
สดีครับสวัสดีครับ